หนุ่มคลั่งยอมมอบตัวแล้วเจ้าหน้าที่เข้าควบคุมถึงในบ้านก่อนนำตัวไปเค้นสอบเครียด จากกรณีคนร้ายเป็นชายก่อเหตุบุกยิงโรงพยาบาลสนามภายในสถาบันธัญรักษ์จังหวัดปทุมธานีเป็นเหตุให้มีผู้ป่วยโควิด-19 เสียชีวิต1รายก่อนขับรถกระบะยี่ห้ออีซูซุดีแม็กซ์สีขาว4ประตูหนีไปโดยพบว่าวันเดียวกันยังก่อเหตุบุกยิงพนักงานร้านสะดวกซื้อเสียชีวิตในพื้นที่ใกล้ปากซอยลาดพร้าว 25 ถนนลาดพร้าวแขวงจันทเกษมเขตจตุจักรกรุงเทพมหานครทราบชื่อคนร้ายคือนายกวิน แสงนิลกุลอายุ 23 ปีเป็นอดีตทหารเกณฑ์หลังเกิดเหตุพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขผบ.ตร.สั่งการให้พลตำรวจตรีจิรภพภูริเดชพร้อมกำลังหน่วยหนุมานของกองปราบปรามชุดสยบภัยรีที่มีความชำนาญและอีกหลายหน่วยช่วยกันติดตามนำกำลังเข้าปิดล้อมบ้านหลังหนึ่งในจังหวัดระนองที่คนร้ายหลบตัวซ่อนอยู่สอบถามญาติของคนร้ายทราบว่าผู้ก่อเหตุมีอาการทางสมองมักจะคลุ้มคลั่งและเพิ่งปลดประจำการจากทหารเกณฑ์มาได้ไม่นานสำหรับความคืบหน้าล่าสุดเมื่อเวลา 12 นาฬิกาของวันที่ 24 มิถุนายน 64 ตำรวจนำกำลังปิดล้อมบ้านหลังหนึ่งซึ่งเป็นบ้านญาติของคนร้ายและเข้าไปหลบตัวซ่อนอยู่โดยเจ้าหน้าที่กระจายกำลังปิดล้อมโดยรอบพื้นที่ก่อนจะมีญาติของผู้ก่อเหตุหลบหนีออกมาจากบ้านได้ระบุว่าเป็นลูกพี่ลูกน้องกับผู้ก่อเหตุโดยญาติเล่าว่าผู้ก่อเหตุเข้ามาในบ้านพักก่อนที่จะยิงปืนขึ้นฟ้า 2-3 นัดตนกลัวจึงหลบหนีออกมาจากบ้านทันทีจากนั้นผู้ก่อเหตุได้เข้าไปในบ้านแต่ก็ไม่ได้ทำอันตรายอะไรใครซึ่งยังมีผู้ป่วยติดเตียงซึ่งเป็นยายของผู้ก่อเหตุอยู่ในบ้านผู้สื่อข่าวรายงานว่าคนร้ายที่หลบตัวอยู่ในบ้านคาดว่าน่าจะอยู่ในอาการเมามีการตะโกนขอเบียร์จากเจ้าหน้าที่ตำรวจออกมาจากภายในบ้านด้วยนอกจากนี้ระหว่างเจ้าหน้าที่ปิดล้อมบ้านหลังดังกล่าวคนร้ายยังได้ยิงปืนขึ้นฟ้าอีก2นัดเพื่อไม่ให้เจ้าหน้าที่กระชับเข้ามาในบริเวณใกล้บ้านทำให้เจ้าหน้าที่ต้องถอยออกมาและปิดล้อมโดยรอบแทนโดยล่าสุดเมื่อเวลา 12:30 น.เจ้าหน้าที่ได้รับการประสานจากนายกวินได้ติดต่อขอมอบตัวกับตำรวจแล้วก่อนกำลังเจ้าหน้าที่จะเข้าไปควบคุมตัวนายกวินภายในบ้านพักในจังหวัดระนองจากนั้นจะนำตัวไปสอบสวนต่อไป อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ